นะครับ โบราณสถานนะครับ ปราสาทจอมพระนะครับ ผมปราสาทจอมพระเป็นอโรยสารหรือศาสนสถานประจำสถานพยาบาลแห่งหนึ่งในจำนวน 102 แห่ง ที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะครับ โปรดให้สร้างขึ้น ราวต้นปีศตวรรษที่ 18 นะครับ เนื่องจากพระองค์ทรงนับถือพระพุทธศาสนาสัทธมหายาน และทรงสนับสนุนให้ประชาชนของพระองค์นับถือศาสนานี้ด้วยทำให้สิ่งนี้ก่อสร้างสถาปัตยกรรมของวัฒนธรรมขอมที่เคยมีขนาดใหญ่โตเนื่องในศาสนาฮินดูเปลี่ยนเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีมุมมองเน้นการก่อสร้างกุศลเพื่อประโยชน์ของประชาชนของพระองค์ตามหลักฐานพระพุทธศาสนานะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมที่มาที่ไปนะครับ ที่มาที่ไปของสถานที่แห่งนี้เนาะก็คือโบราณสถานปราสาทจอมพระนี่ครับเป็นปราสาทเก่านะครับ พอดีผ่านมาเนาะครับพี่ก็เลยแวะมาขอโชคขอลาภมาลุ้นต่อไปนำกันครับพี่อากาศร้อนนะครับเพราะว่าลมบ่เข้าแล้วก็ย่างขึ้นย่างลงกับเมื่อยนะครับหาหยังน้อพี่น้องหาหยังน้อครับน้อ มาแล้วครับพี่ ตัวนี้ครับ 459 นะครับ 1 มิถุนายน อย่าลืมเอาไปลุ้นโชคกันเนาะ ได้ทั้งบุญได้ทั้งโชคนะครับ ได้ทั้งชมบรรยากาศทิวทัศน์ที่สดสวยของสถานนะที่โบราณนะครับผม 459 นะครับ อย่าลืมนะครับ ติดไว้ 9559 4994 นะครับ เป็นเลขที่แหม่งามขนาดนะครับ รวยๆ เฮงๆ นะครับ 1 มิถุนายน 654 นะครับ แต่ก็อาจกลับหลังก็จะเป็น 654 นะครับ 654 459 นะครับ 654 459 นะครับผม 654 459 นะครับ อ่านกลับหลังจากล่างไปบนก็เป็น 654 นะครับ อาจจะบนลงมาล่างก็ 459 งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ขอโชคลูกหลานมันมาในเฮงปังปังรวยๆ ที่ปราสาทจอมพระด้วยเถิด สาธุ ไปลุ้นกันครับว่าสี่หยังนะครับผม อันนี้ผมก็บ่เข้าใจนะครับ เขาเฮ็ดฮูหยังไว้ผมก็บ่ฮู้เนาะ ผมก็บ่ได้ขนาดนั้น จะได้ก็ขอโทษขออภัยนะครับ เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ได้ที่อยู่บริเวณแห่งนี้ ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่นะครับ ลูกหลานก็แค่อยากมีโชคมีลาภนะครับ อยากให้เอฟซีมีเงินมีทองใช้นะครับ แต่ก็จะได้ปลดหนี้ปลดสินกันนะครับ มีเงินกลับบ้านกลับซอง เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ช่วงนี้ก็เป็นหน้านานำนะครับผม 45 45 หยังล่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวนะครับ ปราสาทจอมพระนะครับ มื้อนี้ก็มานะครับ พามาเที่ยวปราสาทจอมพระนะครับ ซึ่งก็เป็นโบราณสถานนะครับ แห่งหนึ่งนะครับ ในพื้นที่นะครับ อำเภอจอมพระ ซึ่งอยู่หลังตลาดนะครับ ผมจะได้กะฝากพี่ทุกคนเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ผมนำแน่นะครับ กดติดตามให้นำเด้อนะครับ ผมนี่นะครับ แหล่งท่องเที่ยวอำเภอจอมพระนะครับ ผู้ใดมาแล้วก็อย่าลืมแวะมาเบิ่งมาชมมาแยงนำกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็บ่ได้มานี่โดนแล้วเนาะ มื้อนี้ผมก็เลยมานะครับ ผมพามาขอโชคขอลาภนะครับ อยู่ปราสาทนะครับ อำเภอจอมพระนะครับ จังหวัดสุรินทร์ เป็นปราสาทเก่าแก่นะครับ โบราณโบราณตั้งแต่โดนแล้วล่ะนะครับ ก็เลยพามาขอโชคลาภนะครับ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ขอนะครับ เดี๋ยวก็สิจุดธูปถือย่างไป เพราะว่าเป็นคนที่บ่สูบบุหรี่บ่สูบยาครับ ผมนี่เป็นสระเก่านะครับ เป็นคนที่บ่สูบยานะครับ เพราะบ่สูบยาแล้วเลยยากเรื่องไฟเนาะ ก็ต้องไปจุดมาจากจุดอื่น โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวมาขออยู่จุดนี้เนาะ ผู้คนเพิ่นก็มาขอเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวมื้อนี้ผมผ่านมาผมก็เลยมาขอให้ สิมีสองชั้นนะครับ ก็มีซุ้มประตูด้านหน้าและซุ้มประตูด้านหลังนะครับผม แล้วก็หลายๆคนนะครับ เพิ่นสิมีงานบวงสรวงซุปีนะครับ อยู่นี่นะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดเสามังกรนะครับ อยู่ปราสาทนะครับ ผมก็เลยว่ามื้อนี้เลยถือโอกาสเหมาะนะครับ ก็เลยพาพี่มานะ มาเที่ยวมาชมกันนะครับ กับเรื่องราวที่ผมนำเสนอในมื้อนี้นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางก็ได้นะครับ ตัวเลขนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยมาหาจุดนี้ครับ ซึ่งเป็นปราสาทหลักเนาะ ก็ปราสาทจอมพระนะครับ แต่ก่อนผมก็เคยมาประจำนะครับ แต่หลังๆนี่ผมบ่ได้มานะครับ ก็คือถิ่มจากการขอเลขในสถานแหล่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไปเฮ็ดคำนวณหลายนะครับ ส่วนนี้ผมก็เลยกลับมาพาพี่มาเลาะมาเที่ยวนะครับ พอดีถือโอกาสมาสุรินทร์นะครับ มาธุระทุกของก็เลยแวะมากราบไหว้ขอพรนำเพิ่น ด้านหลังนี่ก็น่าสิเป็นวัดหรือเปล่านะครับ ผมก็บ่ฮู้นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าจับตามองนะครับ น่าจับตามองแล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่ามาเที่ยวนะครับ ผม บ่ว่าสิเป็นป่าที่ร่มรื่นครับ นี่เป็นจุดที่สองนะครับ จุดนี้ก็คือเอิ้นหยังผมก็บ่ฮู้นะครับ เดี๋ยวจะได้ผมก็สิไปเล่าประวัติข้างนอกให้ฟังนะครับ เพราะว่ามีประวัติให้ฟังอยู่นะครับ สำหรับยามค่ำยามคืนก็ นะครับผมเพราะสมัยก่อนเป็นใส่หินนะครับผมหลายคนเพิ่นก็ได้ผ่านมาแล้วก็มาชมบรรยากาศความงดงามของปราสาทแห่งนี้นะครับ จะได้กะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเรื่องราวดีของทางช่องนะครับนะฮะให้ครับมันแน่ใน YouTube นะครับสำลีคนดีมีน้ำใจว่าสิเป็นฮักนาชบนบุรีเมืองเล็กที่น่าอยู่นะครับทางแฟนเพจนะครับผมแอดแฟนเพจแอดมินแฟนเพจเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับทำแล้ว